ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง ส่งเสริมและจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ปลูกฝังเจตคติด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ขอนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ภายใต้การบริหารงานโดย นายณัฐภูมินทร์สังพงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง นายยงรักชูดวงจันทร์ รองผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง ตามบทบาทภารกิจ ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง 1. กิจกรรมวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม 1.1 กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการ ผู้รับบริการจำนวน 167 คน 1.2 กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม จำนวนผู้รับบริการ 462 คน 1.3 กิจกรรมการศึกษา จำนวนผู้รับบริการ 652 คน 1.4 กิจกรรมบริการวิชาการ จำนวนผู้เข้ารับบริการ 9,158 คน รวมยอดบริการทั้ง 4 ภารกิจ จำนวน 10,439 คน 2. สรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณ 2.1 งบบุคลากร เบิกจ่ายไปคิดเป็นร้อยละ 83.46 2.2 งบดำเนินงาน เบิกจ่ายไปคิดเป็นร้อยละ 57.44 ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง ขอจบการนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568